สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง Fc MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับวันนี้มาทักทายทุกคนในค่ำคืนของวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับวันนี้ครบรอบวันเกิดของนักแข่งชื่อดังคนหนึ่งนะครับ ยี่สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์มาร์ควินญาเลสนะครับนักแข่งหมายเลข สิบสอง ของทีม Aprilia นักแข่งรูปหล่อขวัญใจหลายๆคนนะฮะเชื่อเหลือเกินนะครับว่าอาจจะยังมีหลายๆคนที่ยังคงเฝ้ารอเฝ้าติดตามผลงานของเจ้าตัวอยู่นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็อาจจะมีอะไรสิ่งหลายอย่างนะเกิดขึ้นแต่เขาเองก็ถือว่าเป็นนักแข่งระดับหัวแถวในครั้งหนึ่งนะครับตอนที่อยู่ Yamaha มีโอกาสที่จะแบบว่าประสบความสำเร็จได้ซ้ำดังนั้นวันนี้ก็จะรวบยอดเลยนะครับจะมาพูดถึงเรื่องราวของเขาด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องราวของต้นสังกัดของเขาต้นสังกัดใหม่นะฮะนั่นก็คือทีม Aprilia นี่ว่าจะเป็นอย่างไรความจริงแล้วบางส่วนเนี่ยผมได้ไปเขียนในเว็บบล็อกนะครับแต่เข้าใจว่าบางท่านอาจจะยังไม่มีโอกาสได้ไปติดตามดังนั้นก็ถือว่ายกยอดเหมารวมนะครับมาคุยกันในคลิปรายการวันนี้กันเลยทีเดียวเนาะ Top Gun มาร์ควินญาเลสนะครับยี่สิบเจ็ดปีถือว่าเยอะไหมก็ ยังไม่เยอะนะครับแต่ก็เริ่มที่จะนะฮะอีกสามปีจะเข้าสู่สามสิบใช่ไหม ในนิยามความหมายของผมเนี่ยถ้านักแข่ง MotoGP นะครับที่อายุสามสิบขึ้นไปแล้วเนี่ยอันนี้รู้สึกว่าเริ่มที่จะเหลือเวลา ในเส้นทางนี้เนี่ยอาจจะไม่กี่ปีแล้วนะฮะดังนั้นยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยก็ถือว่าก้ำกึ่งอยู่นะครับไม่มากไม่น้อยกำลังพอดี แต่สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่ เอฟ ซี นะฮะจะเป็น เอฟ ซี เขาหรือจะไม่ใช่ก็แล้วแต่ในเฝ้าติดตามเฝ้ารอก็คือ ในเรื่องของผลงานของเจ้าตัวว่าจะออกมาในรูปแบบไหนอย่างไรกันบ้างกับการที่มีอะไรเรียกว่าความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นในปีที่แล้ว สถานการณ์พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือนะผมเองก็คาดไม่ถึงนะครับว่าเขาจะตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ แม้ว่าต่อให้เขาจะไม่ได้คว้าแชมป์โลกในปีที่ผ่านมาถ้าเกิดว่ายังอยู่ Yamaha เนี่ยผมก็ยังมีความมั่นใจนะครับว่าเขาน่าจะสามารถประสบความสำเร็จได้ในบางสนามหรือแม้กระทั่งชนะได้ด้วยซ้ำนั่นแหละ แต่ใครจะไปคิดนะฮะว่าเหตุการณ์มันจะแบบว่ากลับตาลปัตรนะฮะทำให้สุดท้ายต้องแยกทางจากต้นสังกัด Yamaha ซึ่งอยู่ร่วมงานกันมากว่าห้าปีเนี่ยไปอย่างไม่มีเยื่อใยนะครับเอาง่ายๆว่าจบไม่สวย เราอาจจะเห็นนักแข่งนะฮะกับต้นสังกัดเนี่ยเรียกว่าผิดใจกันหรือว่าแยกทางกันในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยไม่ถึงขั้นที่ว่า สัญญายังเหลืออยู่แล้วก็ฉีกสัญญาปุ๊บพอฉีกสัญญาเสร็จปุ๊บแล้วก็โอเคละ ก็ขับให้มันต่อให้มันจบไปครึ่งหนึ่งให้มันจบปีไป แต่สักแป๊บหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนนะฮะก็คือกลายเป็นว่าไม่ได้อยู่ตามข้อตกลงใหม่ จะต้องออกไปนะฮะตอนแรกโดน drop พอ drop ไว้เสร็จปุ๊บก็โดนออกไปเลยนะฮะนั่นก็คือเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างตัวเขากับ Yamaha นะฮะทุกคน แต่สิ่งที่เรียกว่าผู้เกี่ยวข้องกับตัวเขาสองบอสนะครับทั้งบอสเก่าบอสใหม่พูดไว้เนี่ยผมมองว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะรินจาวิทนะฮะผู้จัดการทีมของ Yamaha เนี่ยออกมาบอกก่อนหน้านี้ว่า ความจริงแล้วท็อปกันหรือว่ามาร์ควินญาเลสเป็นนักแข่งที่เรียกว่ามีฝีไม้ลายมือนะฮะเป็นนักแข่งพรสวรรค์สูงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังเชื่อมั่นว่ายังคงมีฝีมืออยู่ในตัวของเขาอย่างเต็มเปี่ยมเพียงแต่ว่าจาวิทนั้นให้ทัศนะว่านักแข่งคนนี้เขาเรียกว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในตัวที่เขาเรียกว่าอาจจะเป็นปีศาจร้าย ที่มันจะคอยว่าทำให้อารมณ์ของเจ้าตัวไม่นิ่งทำให้ขึ้นขึ้นลงลงกันอยู่ว่าอย่างนั้นนะฮะทุกคนเพราะว่า เราได้เห็นนะฮะว่า Yamaha เนี่ยเริ่มต้น เริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างร้อนแรงครับสามสนามแรกพวกเขาชนะนะฮะแล้วคนที่เปิดสนามแรกก็คือท็อปกันคนนี้แหละฮะใครจะไปคิดว่า Yamaha จะสามารถชนะได้ในสนามที่โลเซลกาตาสนามที่มีทางตรงยาว เราคงจะคิดถึงการขับเคี่ยวกันระหว่างสูบวีทั้งดูคาติเอยทั้ง Honda เอยน่าจะเป็นมาประมาณนั้น ซึ่งมันก็เป็นไปแบบนั้นได้แค่ไม่กี่รอบนะครับท็อปกันก็สามารถที่จะไล่แซงดูคาติคันแล้วคันเล่านะครับก่อนที่จะซิลแชมป์ไปอย่างยิ่งใหญ่ในขณะนั้นใครๆก็ยกให้ดูคาติเป็นเต็งหนึ่งโดยเฉพาะแจ็คมิลเลอร์หมายถึงว่าก็คล้ายๆกับ moment หน้าตอนนี้แหละที่หลายๆคนมองว่าดูคาติมาเปโก้น่าจะมา แต่คนที่เรียกว่ามาสยบ แบบว่าปราบข่าวตรงนั้นแบบราบคาบเนี่ยก็คือ Yamaha หมายเลขสิบสองในตอนนั้นนะฮะท็อปกัน เขาชนะสนามแรกใช่ไหมฮะแล้วสนามที่สองก็กลายเป็นว่า กลายเป็นผู้ร่วมทีมก็คือนักแข่งหมายเลขยี่สิบซึ่งก็หลังจากนั้นเป็นแชมป์โลกในอนาคตนะครับในในตอนนั้นยังไม่เป็นแชมป์โลกไงฟาบิโอ ควาตาราโรนั่นเอง แล้วก็เจ้าตัวฟอร์มก็ drop ลงไปนะครับแล้วก็ไม่ค่อยนิ่ง อาจจะมีได้ต่อสู้เพื่อหัวแถวบ้างนะครับอ่าอยู่ที่สนามใน ในฮอลแลนด์ใช่ไหมฮะสนามอาร์เซนอันนั้นจะเริ่มนะครับเพราะว่า หลังจากที่ฟอร์มเริ่มจะบูดบูดมาหลายสนามแต่เหมือนจะซ้อมมาดี ก็เหมือนจะเป็นเต็งหนึ่งนะฮะสุดท้ายกลายเป็นว่าคนที่ซิลแชมป์ไปเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมทีมของเจ้าตัวเจ้าตัวแม้ว่าจะยืนโพเดียมก็ตามนะครับแต่มันก็มันเริ่มมีกลิ่นทะแม่งทะแม่งทะแม่งแล้วไง สุดท้ายมันก็ กลายเป็นว่าที่ออสเตรียนะฮะก็มีการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นก็คือการเบิ้ลเครื่องเกินความจำเป็น หรือว่าลากเกียร์ภาษาง่ายๆบ้านเราใช่ไหมปกติเนี่ยแบบเกียร์หนึ่งเกียร์สองเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆตามรอบมันไปใช่ไหมพอไปถึงรอบหนึ่งมันต้องเปลี่ยนเกียร์นี่แบบว่าโอ้โหเอาเอาซะจนแบบว่า สะเทือนวงการเลยตอนนั้น ก็เลยทำให้เรียกว่า ฟางเส้นสุดท้ายนะครับขาด ใช้คำนี้ถูกหรือไม่รู้นะฮะ <laughs> ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะฮะก็ขาดสะบั้นไปกับต้นสังกัดก็เลยเป็นที่มาว่านี่แหละฮะความชุลมุนวุ่นวายคือตอนแรกเนี่ย อาจจะแบบว่าเหมือนประมาณว่าโอเคแล้วคงน่าจะจบกันด้วยดีแบบกว่านี้หน่อยเพราะว่าอะไรเพราะว่า โอเคไม่ไปต่อใช่ไหมในตอนนั้นแล้วสัญญาเนี่ยเหลืออีกสองปีความจริงแล้วท็อปกันจะหมดสัญญาในในปีนี้นะครับปีนี้เขายังคงจะเป็นนักแข่งอยู่แต่เอาเป็นว่าโอเคไม่เป็นไร เปลี่ยนแปลงสัญญาใหม่ให้เหลือเป็นว่าขับให้มันถึงฤดูกาลที่แล้ว แต่สุดท้ายเห็นไหมครับก็ไม่ถึงก็ ผ่านไปแค่ยังเหลืออีกหลายสนามอะนะแต่ก็โชคดีนะครับที่เจ้าตัวเองก็ มีที่อยู่อย่างถาวรอย่างแน่ชัดถาวรหรือเปล่าไม่ทราบได้ก็คือ Aprilia ต้นสังกัดในปัจจุบันนี้ หลังจากพักไป สองสนามฮะท็อปกันก็ได้โอกาสไปทดสอบไปทดลอง ไอ เอส เจ พี สองสองหนึ่ง นะครับแล้วก็ไปเป็นนักแข่งของ Aprilia ได้โดยไม่ต้องรอเลยนะฮะตอนแรกคิดว่าน่าจะรอน่าจะถึงปีนี้จะเริ่มต้นในฤดูกาลใหม่นึกว่าจะได้ไปเลี้ยงลูกอยู่บ้านสัก สี่ห้า เดือนแล้วไปไปมาๆไม่ต้องรอขนาดนั้นนะครับก็ลงแข่งกันได้ นั่นก็คือเรื่องราวชะตากรรมของเจ้าตัวนะฮะที่เกิดขึ้น แล้วก็ปากคำของทางบอสอดีตบอสดีกว่านะฮะลินจาวิทผู้จัดการทีม Yamaha ทีนี้บอสคนใหม่ละครับแมสซิโมริโวล่านะครับเจ้าสำนักใหญ่ของ Aprilia เนี่ยก็ ยังคงเชื่อมั่นนะฮะว่า มาฟริกวินยาเลสเนี่ยคือนักแข่งที่มีพรสวรรค์สูงมากคือนักแข่งที่มีฝีมืออยู่แล้วมั่นใจว่าพวกเขาเนี่ย จะเป็นคนที่ขุดเอาสิ่งนั้นเนี่ยออกมาได้ อ่านะครับมีความมั่นใจแล้วก็มั่นใจในทั้งตัวเองด้วยนะฮะว่าจะสามารถดึงศักยภาพของนักแข่งคนนี้ออกมาเพราะว่าเขาเป็นนักแข่งที่สามารถที่จะมีชัยชนะได้หลายครั้งหลายคราวใช่ไหมเป็นนักแข่งที่มีประสบการณ์สูง ผ่านเรียกว่าทั้งซูซูกิผ่านทั้ง Yamaha มานะฮะดังนั้นตรงนี้ผมมองว่า Aprilia ก็หวังไว้เยอะเหมือนกันนะฮะกับนักแข่งหมายเลขสิบสองคนนี้ว่า จะสามารถที่จะแบบว่าพาให้ Aprilia เนี่ย ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วส่วนของเจ้าตัวว่าอย่างไรกันบ้างในผลการทดสอบการ test นะฮะ ก็ยังมองนะครับว่า Aprilia เนี่ยยังคงเหลือระยะทางอีกยาวนานเหลือเกินนะกว่าที่จะไปถึงแสงสว่างบนปลายอุโมงค์ตรงนั้น จริงอยู่นะครับว่าอเล็กซ์ เอสปาร์กาโรนักแข่งคู่บุญของทีมหมายเลข สี่สิบเอ็ดเนี่ยสามารถที่จะคว้าโพเดียมได้ครั้งแรกให้กับทีมนะในปีที่แล้วที่อังกฤษสนามซิลเวอร์สโตนใช่ไหมจบอันดับที่สามได้เนี่ย แต่ พอมามองดู องค์ประกอบหลายๆสิ่งหลายอย่างมันก็ไม่ใช่ว่าในปีนี้มันจะง่ายดายอย่างนั้นนะฮะทุกคน เราอาจจะเห็นนะครับว่าปกติทีมนี้เนี่ย หนีตกชั้นถ้าเป็นฟุตบอลนะหนีแบบรั้งบวยรั้งท้ายเนี่ยหนีออกมาตลอดนะฮะแล้วก็ มาในปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นความสำเร็จที่ก้าวกระโดดนะฮะว่า เอสปาการโรเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าจบ top สิบได้แทบจะทุกสนามนะครับแล้วหลายครั้งหลายคราวเขามาสามารถมาต่อสู้เพื่อ top สี่ top ห้าได้แล้วก็ สามารถที่จะทำได้ด้วยนะฮะจนถึงขั้นมีโพเดียม ซึ่งผมมองไว้จริงๆเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไปบอกว่าเฮ้ยมันมีไม่ไม่มีโอกาสไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จหรอกนะแต่ผมอยากจะบอกว่ามันน่าจะยากขึ้นกว่าปีที่แล้วอยู่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ปีที่แล้วทุกคนอย่าลืมนะฮะว่ามีสองทีมที่ สามารถได้สิทธิพิเศษได้สัมปทานพิเศษจากทางดอน่าก็คือให้พัฒนาเครื่องยนต์ได้นั่นก็คือ Aprilia นี่แหละแล้วก็ เค ที เอ็ม ค่ายส้ม แต่อีก สี่ ผู้ผลิตที่เหลือไม่ว่าจะเป็นดูคาติ ฮอนด้า Yamaha ซูซูกิอันนี้โดนห้ามนะครับ สอง ปีเลยนะครับว่าไม่ให้พัฒนาเครื่องยนต์พัฒนาได้เฉพาะชิ้นส่วนด้านนอกแอริอ่าแฟ fairing ชิ้นส่วน aerodynamic ต่างๆเท่านั้นเองมันเสียเปรียบไหมเสียเปรียบฮะ Aprilia ก็ยังไม่ใช่ทีมที่ประสบความสำเร็จไงกับ เค ที เอ็ม ในตอนนั้นก็คือเลยให้ได้สิทธิพิเศษตรงนี้เพื่อจะได้พัฒนารถแข่งอย่างเต็มที่ แต่มันกลายเป็นว่า เค ที เอ็ม นั้นได้สิทธิพิเศษมาอย่างไรไม่ทราบฮะทำสวนทางกันครับแทนที่จะได้เปรียบกลับกลายเป็นเสียเปรียบแต่ Aprilia เนี่ยพุ่งพุ่งอย่างเดียวนะครับมาในทางบวกอย่างเดียว แต่ในปีนี้ ปลดล็อกทุกสิ่งอย่างแล้วฮะก็คือดอน่าเขาอนุญาตให้ทุกทีมย้ำว่าทุกทีมนะครับหกค่ายผู้ผลิตเนี่ย สามารถที่จะพัฒนาเครื่องยนต์กันได้อย่างเต็มที่แม้ว่า Aprilia จะได้ ผลประโยชน์ผลพลอยได้อยู่แต่มันก็ผมมองว่ามันเป็นแค่ส่วนเล็กน้อยอาจจะมีโอกาสได้ทดสอบได้ test มากกว่าอีกห้าทีมห้าค่ายผู้ผลิตฮะ แต่ในเรื่องของการจัดหนักจัดเต็มในการพัฒนาอันนี้พัฒนาหมดทั้งหกเลยฮะ แต่การไปมีโอกาสได้ทดสอบได้ test ได้อะไรเนี่ยมันจะไปมี เขาเรียกว่าได้เปรียบอะไรมากมายผมผมมองว่าไม่น่าจะได้เปรียบมากมายเพราะอะไรเพราะว่าการทดสอบการ test ก็ยังต้องใช้งบประมาณใช้ทุนใช้อะไรอยู่เหมือนกันนะฮะ ดังนั้นทุกคนทุกทีมเนี่ยเขาก็ก็ทำกันได้ไงเพียงแต่ว่าแค่คุณได้ลองรถมากกว่าทีมอื่นผมว่าแค่จุดเนี้ยไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นความได้เปรียบถ้าเอาไปเทียบกับในปีที่แล้วถ้าเป็นปีแล้วโอเคใช่อยู่ฮะ ห้ามทีมทุกทีมหมดเลยไงแต่ Aprilia กับ เค ที เอ็ม ทำได้เนี่ยอันนี้มันจะถ้าบอกว่าไม่ได้เปรียบก็ไม่รู้จะว่ายังไงล่ะถูกไหมฮะ ดังนั้นสถานการณ์ในตรงนี้ถือว่า สุ่มเสี่ยงมากครับที่ Aprilia เนี่ย จะกลับไปเป็นอีหลอบเดิมหรือเปล่า มันก็น่าคิดเหมือนกันนะฮะแล้วก็รวมทั้งเท่ากันด้วยนี่แหละฮะ มาฟริวินญาเลสอย่าลืมนะครับว่าเขาขับสูบเรียงมาทั้งชีวิตการเป็นนักแข่ง MotoGP เริ่มต้น สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ด้วย Suzuki เป็นเครื่องสูบเรียงครับหลังจากนั้น สองพันสิบเจ็ด มาจนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้ Yamaha ซึ่งก็เป็นสูบเรียงเหมือนกัน ดังนั้นจะบอกว่าเขาก็คงไม่คุ้นชินกับรถที่มีพละกำลังแรงๆอย่างสูบวี รถที่อาจจะเราอาจจะมองว่า ขับยากๆยิ่งเป็นในโค้งในอะไรเนี่ยก็คงจะมองว่าโอ้ย สูบเรียงมันก็ต้องขับง่าย smooth กว่าอ่ามันก็ใช่อย่างนั้นฮะแต่ หลังๆมันนี่เหมือนว่าสูบเรียงโดยเฉพาะสูบวีนะฮะโดยเฉพาะดูคาติเนี่ยจะพัฒนารถอย่างชัดเจนเลยนะฮะว่าสามารถที่จะเป็นมิตรกับนักแข่งทุกคนสามารถที่จะขับได้ง่ายขึ้น โดยที่ยังคง character ส่วนตัวไว้ก็คือ top speed ที่แรงเร็วกว่าสูบเรียงสองค่ายอยู่ แต่เหมือนประมาณว่าเข้าโค้งการควบคุมการเบรกกันอะไรเนี่ยอันนี้เหมือนจะ smooth กว่าเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาอย่างชัดเจนแต่นั่นก็คือดูคาติแต่กับ Aprilia นะฮะเจ้าตัวเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับก็คือเป็นในเรื่องของการเบรกว่าอย่างนั้นฮะเพราะว่า เอ็ม วัน เนี่ยขึ้นชื่อลือชาเหลือเกินครับ เอ็ม วัน ก็คือ วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน ของ Yamaha เนี่ยเป็นรถที่ smooth มากในโค้ง ดังนั้นมันก็ไม่แปลกนะฮะที่เขาจะใช้เบรกจะควบคุม ตรงนั้นได้ดีแต่พอมาเจอรถสูบวีอย่าง Aprilia เนี่ย แน่นอนครับว่า เพิ่งมาทำความคุ้นเคยได้ยังไม่นานนะฮะแต่เราได้เห็นนะครับว่า คงยังคงเหนื่อยอยู่แล้วเจ้าตัวโฟกัสไปที่เรื่องนี้นะฮะว่าการเบรกไม่ว่าจะเป็นทั้ง engine brake นะครับทั้งเบรกที่จะต้องควบคุม control ด้วยด้วยมือเนี่ยด้วยเท้าเนี่ยอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ยังหาไม่เจอยังจะต้องควานหากันอยู่ แล้วก็รวมทั้งในเรื่องของอเล็กซิเอสปาการโรด้วยนะฮะเราอาจจะได้เห็นนะครับว่าฟอร์มของเขาเนี่ยแบบว่าต่อสู้เพื่อหัวแถวได้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า ต่อสู้เพื่อหัวแถวในปีแล้วมันก็คือมันเป็นการต่อสู้ในขณะที่ทีมอื่นๆเขาเนี่ย เรียกว่าหยุดชะงักเรื่องของการพัฒนาเครื่องยนต์ดังนั้นระดับฝีมือของเจ้าตัวเราได้เห็นนะฮะว่าปัญหาของ โดยรวมของ Aprilia ก็คือ มักจะแผ่วปลายฮะ มักจะเริ่มต้นมาดีฮะแล้วก็แผ่วปลาย มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากตัวรถหรือว่าเกิดจากสไตล์การขับของนักแข่งยังไงทุกคนก็ลองพิจารณากันดูนะฮะว่าเอสปาการโรหมายเลขสี่สิบเอ็ดคนนี้ก็คือนักแข่งหนึ่งในนักแข่งประสบการณ์สูงเขาก็คือหนึ่งในคนที่สามสิบขึ้นแล้วอะตอนนี้ใช่ไหมถือเป็นนักแข่งที่เริ่มที่จะแบบว่าเข้าสู่ช่วงปลายอายุปลายอาชีพแล้วนะฮะ อาจจะดันไปกี่ปีก็ไม่ทราบได้หรอกนะฮะแต่เราได้เห็นนักแข่งส่วนมากทุกวันนี้ส่วนมากจะอายุประมาณ ยี่สิบกว่าๆนี่จะเยอะแต่พวกสามสิบบวกมันมีไม่เยอะหรอกและซึ่งอาราซิเอสปาโกคนนี้ก็คือหนึ่งในจำนวนส่วนน้อยตรงนั้นด้วยนะฮะทุกคน แล้วทีนี้มามองดูท็อปกันมาร์ควินญาเลสนะครับเป็นนักแข่งที่เรียกว่า ฟอร์มเนี่ยร้อนแรงช้าไหม ต้องบอกว่าฟอร์มนี่ร้อนแรงช้าครับ แต่อาร์แต่เอสปาการโรก็คือฟอร์มร้อนแรงเร็ว มันสวนทางกัน แบบนี้ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นผลได้ผลเสียมากน้อยเพียงใดกับ โดยรวมของทีมมันก็น่าสนใจ คือเอสปาการโรเนี่ยมักจะออกตัวได้ดีมักจะสตาร์ทออกมาได้ดีแล้วก็แบบว่าทำผลงานได้ สี่ห้า รอบแรกๆเนี่ยมีโอกาสได้ขึ้นเป็นเป็นผู้นำเสียด้วยซ้ำในบางสนามนะฮะแต่ก่อนที่จะ มีปัญหาคือเจอคนอื่นที่แรงกว่าเนี่ยแซงขึ้นมาในช่วงครึ่งหลังประมาณรอบที่ สิบสอง สิบสาม ขึ้นมาเนี่ยส่วนมากมักจะเป็นแบบนี้นะทุกคน แล้วก็ท็อปกันเนี่ยก็จะทำสวนทางกันก็คือท็อปกันจะเป็นคนที่ออกสตาร์ทไม่ดีครับอันนี้น่าจะเป็นปัญหาเรื่องของ สไตล์การขับของตัวเองด้วยหรือเปล่าก็น่าจะเป็นน่าจะมีส่วนนะฮะการชิงโค้งแรกเนี่ยไม่ต้องไปหวังเลยฮะกับนักแข่งหมายเลขสิบสองคนนี้เนี่ยบางทีออกสตาร์ทมาบางที qualify มาคันที่สองที่สาม qualify มาแถวแรกโน่นนะครับ พอโค้งแรกตกไปที่ห้าที่หกหรือบางทีเลวร้ายกว่านั้นก็มี แต่พอเหลือประมาณสัก เจ็ดแปด รอบท้ายเนี่ยเจ้าตัวเหมือนจะแรงขึ้นมา อ่านะฮะแรงขึ้นมาอันนี้บ่งบอกว่าเขาสามารถที่จะแบบว่าขับแบบทนุถนอมยางได้เนิร์ดยางได้อย่างดีๆหรือเปล่าอันนี้ก็ เดาเอานะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามาบู๊ช่วงท้ายๆได้ไงแต่บางทีก็ทันบ้างไม่ทันบ้างแต่ส่วนมากจะไม่ทันฮะก็ทำให้ได้แค่หวาดเสียวในช่วงเสียรอบท้ายๆเท่านั้นเอง ดังนั้นก็ต้องออกตัวให้มันดีแล้วเจ้าตัวเองก็ไม่รู้นะฮะว่าออกตัวได้ดีหรือยังเรามองเห็น สี่ห้า สนามที่ มีโอกาสได้ลงขับให้ Aprilia นั่นก็ติด top สิบอันดับแปดแค่ที่เดียวนะที่อิตาลีใช่ไหม ที่มิซานโนที่อิตาลีนอกนั้นก็ เรียกว่าทำผลงานเกือบไม่มีคะแนนฮะผมเลยยังมองว่ามัน มันยังคงยากอยู่ฮะแล้ว Aprilia เป็นสูบเป็นสูบ V ก็จริงนะฮะแต่เป็นสูบ V ที่พละกำลังเครื่องยนต์ผมว่าน้อยนะ top speed เนี่ยน้อยมากพอๆกับสูบเรียงของซูซูกิของ Yamaha เลยทีเดียวครับ ดังนั้นจะไปบอกว่าสถานการณ์ของ Aprilia มัน พร้อมที่จะ ที่จะตอกย้ำความสำเร็จที่จะไหลต่อเนื่องไปยาวๆจากปีที่แล้วนะ ผมว่าน่าจะเหนื่อยอยู่นะน่าจะเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าอย่างที่เหตุผลที่ยกตัวอย่างเหตุผลที่อ้างมานั่นแหละมันมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ในตรงนั้นนะครับแล้วเจ้าตัวเองในตอนนี้ผมไม่รู้ว่าสภาพจิตใจสภาพอารมณ์เนี่ยเจ้าตัวสามารถที่จะ จูนได้หรือยังผมว่านักแข่งทุกคนเคยมีปัญหาแบบนี้นะฮะแต่เขาสามารถที่จะแก้ไขได้เรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของสมาธิในเกมเรื่องของการ ยับยั้งชั่งใจเรื่องของอารมณ์เนี่ย ฟาบิโอ ควาตาราโรนะครับแชมป์โลกปีที่แล้วเนี่ยเพื่อนอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาก็เคยเป็นฮะเจ้าแฟบเนี่ยจนทำให้เจ้าตัวชวดแชมป์โลกไปในปี สองพันยี่สิบ อย่างน่าเสียดายไงทั้งที่มีโอกาสสูงมากที่จะเป็นแชมป์ไง แต่สุดท้ายพอจบการแข่งขันแล้วเจ้าตัวก็เข้าไป เรียกว่าไปปรึกษาจิตแพทย์ครับเขาไม่ได้บ้านะฮะอย่าเข้าใจผิดนะว่าคนไปหาจิตแพทย์ต้องเป็นบ้านะไม่ใช่ฮะก็คือเข้าไปเพื่อที่จะไป ให้ผู้เชี่ยวชาญ มาดูมาวิเคราะห์แล้วก็หาทางป้องกันแก้ไขว่าเขาจะ เขาเรียกว่าจัดการกับสภาพจิตใจสภาพอารมณ์แบบนี้อย่างไรถ้ามันมีเนี่ยอ่าดังนั้นก็คือพอไปเป็นไงฮะเจ้าแฟบก็นิ่งขึ้นเยอะนะครับสามารถที่จะ รับมือกับความกดดันจากปี สองพันยี่สิบ ที่เจ้าตัวเจอมาเยอะมากได้กลายเป็นว่าท็อปกันมาริวินญาเลสนะครับที่เรามองว่าอาจจะเป็นนักแข่งที่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรที่ผ่านมาใช่ไหมพอมาคราวนี้มันอดอั้นตันใจอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเจ้าตัวก็บอกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพบรรยากาศการทำงานมันมันไม่ค่อยเป็นในสิ่งที่เขาเรียกร้องสักเท่าไหร่เขาเหมือนประมาณว่าเขารู้สึกว่าเขาถูกทีมงานทอดทิ้งถูกโดดเดี่ยว ถ้าเกิดว่า มองเข้าไปแบบคนกลางๆหรือว่าเราภาษาเพื่อนฝูงคุยกันเราจะบอกว่าแบบเหมือนทีมงานจะไปโอฟาบิโอมากกว่าหรือเปล่านะฮะแล้วก็เลยทำให้เจ้าตัวอาจจะรู้สึกนอยรู้สึกไม่ได้ดั่งใจนะฮะทีมงานก็เซ็ตรถไม่ได้ดั่งใจนะครับรู้สึกว่าประสิทธิภาพของรถก็ไม่เป็นเหมือนกับที่เคย อยากได้แล้วก็ ตัวเองผลงานเนี่ยก็ไม่เป็นไปตามที่คิดไว้เงี้ยมันก็โมโหทุกสิ่งอย่างนะรวบควบคุมตัวเองควบคุมสติไม่ได้นะก็เลยกลายเป็นว่า กระทำการบางสิ่งบางอย่างที่ Yamaha ถึงขั้นลงดาบแล้วก็ แยกทางกัน <coughs> อย่างไม่สวยหรูสวยงามสักเท่าไหร่ นั่นก็คือเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะทุกคนอ่ะดังนั้นก็ใครที่เป็นแฟนคลับนะครับ เอฟ ซี ของนักบิด นักบิดรูปหล่อคนนี้หมายเลขสิบสองนะฮะก็รอตามนะครับผมยังเชื่อนะฮะว่ายังมีคนที่เชื่อใจเขาอยู่เหมือนกันเพราะว่าครั้งหนึ่งเขาก็เคยเป็นความหวังของ Yamaha นะครับที่จะกลับมาพา Yamaha เฉิดฉายได้อีกครั้งแต่น่าเสียดายนะครับที่คนที่รับหน้าที่แทนก็กลายเป็นเพื่อนร่วมทีมอดีตเพื่อนร่วมทีมก็คือฟาบิโอ ควาตาราโรซะงั้น ดังนั้นเขาจะกลายเป็นผู้ที่กอบกู้ Aprilia สามารถที่จะทำให้ Aprilia กลับมาเฉิดฉายได้หรือเปล่า อันนี้ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นหนึ่งใน moment ที่เพื่อนๆบางท่านก็น่าจะเฝ้ารอเฝ้าใจจดใจจ่อติดตามกันอยู่นะฮะ ย้ำนะครับ MotoGP จะกลับมาลงสนามอีกครั้งในสิ้นเดือนนี้วันที่ สามสิบเอ็ด นะฮะ จะเป็นการ shakedown test ซึ่งก็คือเป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆ ห้า คนนะครับ rookie หน้าใหม่ในปีนี้มีโอกาสได้ทดสอบได้ test แล้วก็รวมทั้ง test rider ของ ค่ายผู้ผลิตทั้ง หก ค่ายนะครับได้ทดสอบนะฮะที่เซปัง circuit มาเลเซีย หลังจากนั้นก็จะไป ทดสอบใหญ่นะฮะที่เซปังที่เดิมนั่นนะก็นับไปวันที่ ห้า ที่ หก แล้วก็นับไปอีกหนึ่งสัปดาห์ประมาณที่ สิบสอง สิบสาม อันนั้นก็จะไปทดสอบไป test สนามใหม่ที่มันดาริกา Street Circuit ที่อินโดนีเซียเกาะลอมบอกนะฮะนี่ก็คือโปรแกรมกันคร่าวๆนะฮะทุกคนก็ฝากไปติดตามงานเขียนของผมด้วยแล้วก็ฝากติดตาม Facebook Fanpage Biker Man เพื่อชาวสองล้อทุกสายพันธุ์ด้วยนะครับทุกคนก็ ติดตามกันมานานแล้วก็ขอให้ติดตามกันทุกช่องทางแล้วกันเนาะลากันไปก่อนนะฮะรักษาสุขภาพกันด้วยทุกคนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ